สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่นรายการ Channel นะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Deathly Stillness นะครับซึ่งเป็นเกมของทางจีนนะครับผม ตอนนี้เขากำลังเปิด Early Access นะครับให้เราได้เข้ามาทดลองเล่นกันดูนะอันนี้เป็น ชุดนะครับ ผมมีหลายชุดอยู่เหมือนกันนะแต่ไม่มีตัวละครให้เลือก เอ๊ะมีแก้ผ้าด้วยเว้ยเอาชุดนี้ดีกว่าชุดหนังเท่ดีนะครับในส่วนของอาวุธนี่ถ้าเป็นก็จะมีสกากับ AK47 นะครับถ้าสกาจะเป็นโหมดง่ายนะถ้ายากหน่อยก็จะเป็น AK งั้นเราเอา AK แล้วกันครับ เราคุ้นเคยกับ AK มากกว่าด่านก็จะมีอยู่2ด่านนะครับผมเป็น hallway แบบง่ายแล้วก็ village แบบยาก เอาเป็นว่าเราเริ่มจากแบบง่ายก่อนแล้วกันนะเพราะเราเอาปืนยากมาแล้วนะครับ <laughs> พอปืนแบบยากมารวมกับด่านที่ง่ายเนี่ยมันจะกลายเป็นความพอดีนะครับมันจะกลายเป็น เรียกได้ว่าเป็นโหมด normal อันนี้ก็คือปุ่มบังคับต่างๆนะครับผม โอเค เมื่อเราดูปุ่มเรียบร้อยแล้วเราก็เริ่มเล่นกันได้เลยนะฮะเราจะมาดูกันว่าเกมนี้เนี่ย มันมีระบบการเล่นยังไงบ้างนะครับผม Chapter 1 Scavenger โอ้โหซอมบี้ ยืนเต็มฮอลเวย์เลยฮะ อุ้ยภาพสวยนะ อันนี้คือเล็งเป้าก็ปกตินะครับ งั้นอย่างนี้นี่เราต้องเล่นแบบ Survival นี่เราก็ต้องสำรวจด่านให้ทั่วก่อนนะครับเผื่อมีอะไรให้เก็บ อุ้ยเจอกล่อง Pick up ammo กระสุนครับผม มีกระสุนวางในฉากนี้เลยเหรอ <laughs> อันนี้มันเหมือนจะเป็นการทดลองระบบนะครับว่าอ๋อนี่ไงระบบกระสุนให้เก็บ แต่ต้องยอมรับว่าทำฉากสวยนะเหมือนกำลังนั่งดูเดกอนอะไรอย่างนี้อยู่เลยนะครับ เอาละครับหลังจากที่เราไปดูด้านหลังมานะครับเราก็เก็บ ลูกกระสุนมาได้เยอะเลยนะครับทีนี้ เราก็จะมาลองยิงกันดูเลยแล้วกันนะ ก่อนอื่นเนี่ย บรรยากาศตื่นเต้นดีเหมือนกันนะครับเนี่ย จัดไปก่อนหนึ่งนัดเอาละครับรอให้มันวิ่งเข้ามาครับผม ยังไงหนุ่ม ยิงเข้าหัวไปหนึ่งนัดครับโอ้ยหนึ่งนัดอยู่เลยว่ะ โอ้แสดงว่าอ้างอิงแบบ ตามฉบับหนังเลยนะครับเนี่ยคือแบบเข้าหัวนัดเดียวเอาเรื่อง เหมือนวัตถุประสงค์ของเกมนี้นะครับมันคือการให้เรากำจัดซอมบี้นะครับในจำนวนที่กำหนด ในกระสุนที่เรามีนะครับ ยิงไปก่อนนี่หนึ่งนัด ก็ถือว่าไม่ซับซ้อนนะ เข้าใจง่ายดีนะครับอันนี้นี่ถ้าเกิดมีโหมดแบบเล่น co-op ได้นะแล้วก็ซอมบี้เยอะกว่านี้หน่อยเนี่ย มันจะกลายเป็น Left 4 Dead เวอร์ชันแบบอัปเกรดขึ้นมาที่ภาพสวยมาก นะครับผม โอ้มันก็ใช้ได้เลยนะเกมนี้ แต่ว่าไม่มีปุ่มนั่งนะครับ ดูแล้ว เหมือนเราจะยังนั่งไม่ได้ แต่ว่าเดินแบบย่องๆได้อยู่ ก็ถือว่ายังขาดระบบหลายๆอย่างไปนะครับ ตอนนี้ของที่ให้เก็บได้ก็มีแค่กระสุนนะฮะ จริงๆถ้าเป็นแบบ โหมด Survival แล้วแบบเก็บของ อย่างเช่นอาหารหรือน้ำอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ เคลียร์เป็นด่านๆไปพร้อมกับเพื่อนๆนี่น่าจะสนุกน่าดูเลยนะ ผมว่า ใช้ได้เลย เอาละครับ หลังจากที่ผมไล่เคลียร์ซอมบี้นะครับ ตาม hallway เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ เราก็ต้องบุกเข้าไปด้านในอาคารกันบ้างแล้วนะครับ ก็เหลือซอมบี้อีกไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับ ก็จะน่าจะเคลียร์แล้วนะสำหรับ เขาเรียกอะไรแผนที่นี้นะฮะ ยิงซ้ำเอาชัวร์ครับผม อุ้ยมีวิ่งออกมาอีก2ตัว เรียบร้อยแป๊บเดียวครับ เหลือ1ตัวสุดท้ายครับ ผมว่ามันน่าจะอยู่ข้างใน แต่ว่า <laughs> ยังไม่กล้าเข้าไปกลัวมันแอบอยู่ข้างๆประตูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไหนขอ วิ่งดูนิดนึงนะครับ อันแน่เจอแล้วอยู่ตรงนั้นเอง ถ้าเรายิงลอดเข้าไปได้ไหมครับ จะได้ไม่ต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยง เอายิงไม่ได้ว่ะ คือมันยังมีบล็อกอยู่นะครับ ไม่ได้เว้ย คืออันนี้ถ้าปรับปรุงตรงนี้ได้ก็จะ ดีมากนะครับ สำคัญอยู่ค่อนข้างสำคัญอยู่ เพราะว่ามันเป็นแท็กติกหนึ่งในการเล่นนะฮะ ปัง เรียบร้อย อ๋อ ถ้าเคลียร์ได้ก็ผ่าน ก็แค่ผ่านครับ แล้วก็วนไปเล่นใหม่นะครับ โอเค งั้นเรากลับไปลองเล่นอีกแผนที่หนึ่งดูนะครับ ที่เป็นแผนที่แบบยากนะครับ เราจะมาดูกันว่ามันเป็นยังไง มาครับ Chapter 1 Scavenger โอ้โห คือด่านนี้นี่ ความลึกลับซับซ้อนเลเวล 10 นะฮะ แล้วเราก็จะเล่นแบบสมจริงสมจังกันไปเลยนะครับ ก่อนนี้เราก็ต้อง โอ้โห เปิดรถไม่ได้ ถ้าเปิดรถได้นี่คือ อย่างกับเดย์ก่อน คนน่าเล่น แต่จริงๆนี่ก็ถือว่าแบบภาพสวยมากเลยนะครับ ภาพนี่โอ้โห สุดจัดประหลัดบอก แต่รอบนี้เป็นปืนง่าย แล้วก็ ไม่แน่ใจว่ามันจะง่ายขนาดไหนนะ เอาเป็นว่าก่อนอื่น เราจะค่อยๆสำรวจไปทีละหลังแล้วกันนะครับ แหมรอบนี้มีผีตั้ง48ตัว ย่องแล้วกัน เอาที่ที่เข้าง่ายก่อนเลยครับ อุ๊ย โห ตกใจนึกว่าผี เฮ้ย อุ้ย เชี่ยมาอย่างเร็ว มาเยอะเร็วเลย อ้าว เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น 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 โอ้ แล้วตีมีติดตันด้วย โคตรเดือด โอ้โห คือผีมัน เรียกว่า เซนซิทีฟ กว่าเดิม แต่ว่าเราไม่มีหลอดเลือดหรอ เราไม่รู้ว่าหลอดเลือดเราเป็นยังไงครับตอนนี้ เดี๋ยวเราฟังจากเสียงฝีเท้า ผมว่าเรา จัดการตัวที่เราเห็นก่อนดีกว่านะ เพื่อความปลอดภัย เฮ้ย ไอ้พวกนี้มันแบบ เคลื่อนไหวไวมากครับผม อ๋อนี่มันคือโหมดยากสินะ ไวไม่เท่าไหร่อุ้ยมาอีกแล้ว เซนซิทีฟด้วยคือมันรู้ตัวไวมากเลยครับ เดี๋ยวนะ งั้นเรา ก็เข้าใกล้มากไม่ได้เหรอ โอ้โห นี่ขนาดปืนง่ายนะ ไม่ง่ายอย่างที่คิดว่ะครับ มาอีกแล้ว เสียงมาจากทางซ้าย นั่นไง ยิงไปเม็ดเดียวคือรู้ตัวเลย รู้ตัวเลย โอเค41ตัวแล้วครับผม โอ้โหทางนี้มันวิ่งมาเรื่อยๆเลยเนี่ยวิ่งมาเรื่อยๆได้เลย เพียงแต่เราต้องคอยดูครับว่า มันจะมาจากทางไหน โอ้โหตกใจ เรียกได้ว่ากีแตก มานี่มานี่มานี่โอ้โหเป็นไงล่ะ สกา100 เมตร น่ากลัวอยู่นะครับเนี่ย <laughs> เราไปเล่นแบบบรรยากาศนะบรรยากาศมันได้เลย นัดเดียวอยู่ ทดสอบความแม่นนี่มัน Land of Death ชัดๆเดี๋ยวนะมาอีกตัวละ อุ้ยตัวนี้ เจ้าเนื้อเจ้าเนื้อ ขอไปดูหลังบ้านหน่อยดิเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาว่ะได้ยินเสียงฝีเท้า หลอนเหรอเราหลอนไปเองเหรอ เนี่ย อุ้ยมีคนอยู่ข้างใน แตกไปหนึ่ง โอ้โห ใจเย็น ไม่ได้เลยวะครับอันนี้ต้องเตรียมกระสุนให้พร้อมเลยอะ งานชั้นสองมีใครไหม โอเคชั้นสองยังปลอดภัยอยู่ มีกระสุนเก็บมาฮะ คือเพลงบิ้วจัดเลยอะเกมนี้ ระวังกาดไม่ได้เลยนะครับเรียกได้ว่าทุกวินาทีนี่ ต้องเล็งปืนรออะ โอ้ฉากทำดีจัด แต่เสียดายยังเขาเรียกว่าอะไรอะฉากสวยนะแต่ว่ายัง interact อะไรไม่ค่อยได้นะครับ โอเคเราจะค่อยๆดูไปนะครับ โอ้ย ไอ้แดงๆนี่ไม่รู้ระเบิดได้ไหม คิดว่าไม่น่าได้ บ้านหลังนี้ผมว่ามีคนแน่เลย ไว้ก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปครับผมถอยก่อนถอยก่อน ตั้งหลักนิดนึง ตอนนี้เหลือ29ตัวนะครับ โอ้โหบรรยากาศมันเอาเรื่องอะเนี่ย เกมนี้นี่ถ้าทำโคออฟน่าจะเฟี้ยวเลยนะครับ บ้านหลังนี้มีคนไหม อุ๊ย เห็นอะไรแวบๆหัวคนไงล่ะ ข้างบนนี้ ไม่มีอะไรนอกจาก กล่องนะครับ โอ๊ยอย่าบอกนะว่าไอ้หลอดแดงๆนี่คือ เขาเรียกว่า หลอดของไซ suppressor นะครับ ถ้ามันหมดนี่น่าจะเสียงลั่นทุ่งแน่ๆ นั่นหมายถึงความซวยของเรา โอ้โหเป้า ย้ำอีกทีเพื่อความชัวร์ อุ้ยมาแล้ว อย่า ไม่อยากลั่นรัวอย่างนี้เลยครับ ลั่นรัวมากเดี๋ยวแบบ suppressor หมด เชี่ย โอ้โหทดสอบความแม่นว่ะ ตอนนี้เหลือ23ศพนะครับเยอะอยู่นะ20กว่าตัวนี่ถือว่าเอาเรื่อง เฮ้ย ขอรัวเลยแล้วกันรัวเลยแล้วกัน ต่างระดับต่างระดับ โอเค19ตัวครับผม ไปก่อนนะจ๊ะ เฮ้ยอย่า เฮ้ยจังหวะมันแบบพอมันวิ่งแบบดึกดึกดึกเข้ามานี่น่ากลัวเหมือนกันนะครับ เอาเรื่องว่ะ ไหนมา sniper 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 อุ้ยบ้านหลังนี้เยอะว่ะ เหลืออีกตัวอีกชิบหายละ ยิง โอเค แล้วเหลือ9ตัว เราจะสำรวจบ้านนี้ก่อนนะครับ เฮ้ย เกือบไป โอเคบ้านอื่นไว้ก่อน บ้านนี้เรายังไม่ได้เข้ามาเนาะ เก็บกระสุนครับแล้วก็ ขึ้นมาดูชั้น2สิ นี่ถ้าเรายิงแบบออกจากตรงนี้ได้นะเฟี้ยวเลยนะ ไม่ได้ โอเคครับ เหลืออีก8ตัว ไปแล้ว1เสียงมา ในบ้านนั่นไง วิ่งออกมานั่นแหละ โอเคบ้านข้างหน้ามีนะครับ5ตัวสุดท้าย คิดว่าอยู่ในบ้านนะ เสียงแบบ นี่ไง1แล้วไม่ลงด้วยโอ้โหคือตัวนี้อยู่ในบ้านแบบ อุ้ยโห ข้างๆเอ้ยติดวิ่งติดชิบหายละ ได้ว่ะอันตรายว่ะ เหลือ3ตัวสุดท้ายครับผม อ๋ออันนี้คือหลอดเลือด เดี๋ยวนะ บ้านหลังนี้มีคนอยู่ปะ อุ้ยมี สะดุ้งเลย จัดว่าเสียงซอมบี้เอาเรื่องอยู่นะ เกมนี้เสียงซอมบี้มันได้เรื่องอยู่อะ เหลือ2ตัวสุดท้ายครับบอกเลยว่าเล่นไปขนลุกไปเหมือนกันนะเกมนี้ ยิ่งเล่นคนเดียวด้วยนี่ เอาเรื่องเลยว่ะ โอเคเรารู้แล้วว่าบ้านหลังนั้นมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวสำรวจบ้านหลังนี้ดูก่อน โอ้หลังนี้ค่อนข้างซับซ้อน มี3ชั้นด้วย แต่หลังนี้ไม่มีอะไรแล้วเรียบร้อยหมดแล้วครับ เก็บกระสุนมา โอเค โหเป็นกระสุนในอ่างน้ำ ไปครับน่าจะบ้านหลังสุดท้ายน่าอยู่ตรงนั้น โอ้โหเสียงระงมมากอะ สวัสดีครับ เรียบร้อย ก็ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม Deathly Stillness นะครับผม ก็สำหรับเกมนี้ถ้าใครสนใจก็หาโหลดได้ฟรีนะครับใน Steam ยังเป็น Early Access อยู่ แต่คอนเซปต์เกมน่าสนใจใช้ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับช่องเล่นรายการ Channel ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมครับผม